ครับ 41 โดยในวันนี้นะครับเฮียก็อาสาเป็นไกด์ผีนะครับพาลุงลุงป้าป้าไปเที่ยวนะครับ ซึ่งเฮียนะก็ได้จัดทริปไว้แล้วเรียบร้อยนะครับแต่พวกพี่ๆเขาอะยังไม่รู้เลยว่าวันนี้จะต้องไปประสบพบเจออะไรบ้างเดี๋ยวก็ตามมาดูนะครับว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหน ในทริปนี้เรามากันทั้งหมด5คนและเฮียจะเป็นคนอาสาที่จะขับรถพาไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆ
ที่คือวันที่ 11 ตอน 5 โมงเย็นนะคะ
ครับถ้าคืนหลังจาก5 โมงอะครับยังไงเอ่ย
คืนได้ถึง6 โมง
ถึง6 โมงใช่ไหมครับ ครับ
ของพี่
อ๋อ
จะเป็นแบบเรือนไม้
ร้านข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่พี่ถ่ายป่ะ
ใช่
ถ่ายลงอะไร
เป็นลง YouTube ครับ
อ๋อ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวไปติดตามให้ด้วยนะ
ช่อง
<laughs>
อะไร
ไม่ดังหรอก ถ่ายเล่น
ก็ดีก็เราได้ถ่ายบรรยากาศเก็บไว้เนาะ
ๆใช่มาเที่ยวไหนๆก็มาแล้วเนาะ
น้ำมันนะคะเต็มไปเต็มกลับให้หนูเติมแก๊สโซฮอล์9195 จะมีบัตรจอดรถอยู่ข้างประตูคนขับเดี๋ยวเขาตรงไปพี่ยื่นในทางออกตรงนู้นได้เลยอาจจะมีค่าจอดนะคะประมาณ15 บาทถึง30 บาทพี่เก็บใบเสร็จไว้เบิกเงินที่เคาน์เตอร์วันที่พี่มาคืนรถได้เลยค่ะ
อ๋อ เอามาเบิกที่เคาน์เตอร์น้องใช่ไหมครับได้ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่ถ้าผีน้อย
เนี่ยผีน้อยเลย
4ใบมี385ผีน้อยนะ
ผีน้อยคืออะไรเอ่ยพี่
นี่ไงผีน้อยกับกบชโยที่ว่ามันคู่กันอันนี้ผีน้อยใช
ผีน้อยก็เข้าบ่อยอย่างนี้
มาเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
่ เอานะตัวนี้เอาโอเค
เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
พี่น้องหาเผื่อพี่ก็วันนี้วิหารไม่ต้องใช้อะไรในวิหารขาวๆเนี่ยค่ะ แล้วก็ในตรงเจดีย์สีขาวตรงนั้นจะมีหลวงพ่อโตองค์ใหญ่แล้วก็พระ3องค์ที่สุดท้ายแล้วพี่ก็ออกกลับได้เลย
ครับ ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโชคดีรางวัลใหญ่นะคะ
เอาไม่เสี่ยงโชคบ้างเหรอ
ถ้าขอรางวัลที่1พระ3องค์
โดยที่แรกที่เรามาถึงนะครับเป็นวัดพระบรมธาตุไชยานะครับ
ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยพามาเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เยี่ยมเยี่ยม ตอนเนี้ย
เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่วัด
พระบรมธาตุไชยา
บรมธาตุไชยาค่ะ
เคยมาไหม
สวยมากมาไม่เคยมาค่ะมาครั้งแรกในชีวิตเลย
จริงแล้ววัดเนี้ยเราจะมาตอนขากลับนะครับแต่เห็นว่าไม่ไกลจากสนามบินเท่าไหร่ก็เลยมาแวะที่นี่ก่อน วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหาร ตั้งอยู่ในอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี พระบรมธาตุไชยาเป็นสถานที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นับเป็นปูชนียสถานสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดสุราษฎร์ธานี และเป็นหนึ่งในสามของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพบูชาของภาคใต้ วัดพระบรมธาตุไชยาราชวรวิหารเป็นวัดที่อายุเก่าแก่จากหลักฐานสันนิษฐานว่าเป็นวัดสมัยอาณาจักรสุวรรณภูมิเชื่อมต่อกับอาณาจักรศรีวิชัย โดยได้รับอารยธรรมของอาณาจักรต่างๆมาซึ่งสามารถสันนิษฐานได้จากโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน
ป้าเบาไปนะ
อันนี้ นี่ตีเพื่ออะไร
เบาไป
นี่เป็นศูนย์กลางของ อาณานี่ก็เป็นศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัยนะครับ สุราษฎร์ธานีเมืองไชยานะครับ ต้นกำเนิด ครับ แค่นี้ครับ วิชาการ
แล้วเกี่ยวอะไรกับไชยามิตรชัย
เกี่ยวครับก็คือไชยามิตรชัยเนี่ยเป็นคนเมืองไชยาครับ
อ๋อ
อันนี้มั่วนะครับ
นี่เหรอ องค์นี้เหรอ ไหนองค์ไหนอะ
ถ้าโตอยู่ในนี้นะ
องค์หน้านี่เลยอ่ะ
นมัสการหลวงพ่อโต
อ๋อ อยู่ข้างใน
อืม มีทางเข้าด้วย
มีทางเข้าด้วยอ่ะ
อ๋อ
เราก็ต้องเข้าซะหน่อยนะ
ก็
เป็นถ้ำเข้าไป
ไม่น่าเชื่อเนาะ
เหมือนที่
เห็นเขาพูดอยู่ว่ามีแต่เราไม่
งานปิดทองที่องค์พระ อันเนี้ย ที่ดู ทำอะไรนี่กำลังเดิน
ไม่เอาแล้วไปเร็ว
จากอำเภอไชยาเราก็เดินทางมาถึงอำเภอนาสารนะครับ เพื่อมาแวะจุดเช็คอินจุดแรกของอำเภอนาสาร
โอ้ยได้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะ หัวไม่ถึงมากด้วย
สะพานแคบนาสารเป็นสะพานข้ามคลองฉวางที่มีความยาว 150 เมตร เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ถ่ายรูปสวยนะครับ เพราะได้ฉากหน้าที่เป็นสะพานแคบนะครับ ส่วนด้านหลังจะมีภูเขาหินปูนลายล้อมอยู่นะครับ ทำให้ถ่ายรูปออกมาเนี่ยสวยมากครับ ใครที่สนใจก็แวะมาถ่ายกันได้นะ ถัดมาไม่ไกลนะครับ ก็จะมาถึงจุดเช็คอินจุดที่ 3 ของเราในวันนี้นะครับ หยองมึงอีกแล้วนะหลอกกูมาแต่ละที่นะ
เหมือนกับไปภูกระดึงเลย
แต่ละที่นะ
มันไปซ้ายไปขวาทางนี้มั้ง
ดูตามรอยตีนอ่ะอันไหนสดๆอ่ะ
เหมือนทางนี้
ผมก็มาตามรอยเท้าเขานั่นแหละเมื่อกี้อ่ะ มันมีรอยเท้ายากอยู่
ป้าขอไปแค่นี้ใช่ไหม
แต่พี่ว่าเหมือนทางนู้นมันจะ
ตามมาตามมา ตามมา
ไม่น่ามหัศจรรย์จริง ไปมาไปมาถึง
เราจะไปที่สุขสบายไม่ได้
ที่เยอะแยะแม่งก็ไม่ไป โอ้ย โอ้ย
หันหลังมา
เป็นไง
เป็นไง
ตามมาเร็ว
ลุกนานจัง โอ้ย
พามาเที่ยวไม่ดูอายุเลย
โอ้ย
อ๋อถึงแล้วสวย
อ้าวนกว่า
ถึงแล้ว
ป้าต้อมสวยจริง
นี่ถ่ายไปน่าจะสวยมากเลยหยอง
จะให้ติ๊บผมเลย ถ้าสวยให้ติ๊บด้วยนะ
สวยนู่นป้าไปเร็ว
เออเดี๋ยวเลี้ยงเบียร์ขวดนึง
ดูดิดูดิแม่
นี่ หมอกกำลังขึ้นเลยเร็วเร็วเร็ว
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ไปนั่งเก้าอี้นู้นไปนั่งเก้าอี้นู้นเลย
เป็นไง
สวยเลยค่ะสวยมากค่ะ
ยายลูก
เยี่ยมครับพี่ขอบคุณมากครับที่พามา
เนินทรายเหมืองแกะอำเภอนาสารเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติที่มีความสวยงามแบบ unseen สุดๆ พอเราเดินขึ้นมาเนี่ยจะเห็นเป็นวิว 360 องศาเลยนะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นภูเขาสวยงามมากเลย ความสูงของเนินทรายก็จะประมาณตึก 3-4 ชั้นนะครับ
พร้อมดู
ขึ้นทางนี้เหรอตรงนี้เป็นห้องน้ำเนี่ย
จุดที่ 4 ที่เรามาในวันนี้นะฮะก็คือน้ำตกเหมืองทวดนะครับ เป็นน้ำตกที่อยู่ในอำเภอนาสารนะครับ ไม่ไกลจากจุด ที่เราแวะผ่านมานะครับ น้ำตกเหมืองทวดน่ะจะมีความสูงทั้งหมด 7 ชั้นนะครับ ระยะทางเดินก็ไม่ได้ไกลมากนักนะครับ และทางก็สามารถเดินได้ไม่ได้ลำบากอะไรมากนะ ทางเดินก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งแบบว่าทำให้สดชื่นมาก เพราะตอนที่เฮียมาเนี่ยก็มีฝนตกลงมานิดๆ จะมีหลายจุดอยู่นะที่เราสามารถลงไปเล่นน้ำได้นะครับ ซึ่ง ไม่ได้ลึกอะไรมากนะ เฮียก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีได้นะครับ กว่าที่จะเดินเข้ามาถึงในจุดสุดท้ายนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยมากจริงๆเลยนะครับ เข้ามาเนี่ยก็หายเหนื่อยกันเลยทีเดียว แต่ด้วย การที่ลมแรงมากทำให้การถ่ายนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ และเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับว่าเฮียจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อของจังหวัดสุราษฎร์นะ คลิปต่อไปนะ